สวัสดีครับ ฟุตบอลเจลีกประเทศญี่ปุ่น ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ สามสิบสี่ โยโกฮาม่า เอฟ มารินอส ชนะอุราวะเรดไดมอนด์ สี่ศูนย์ โยโกฮาม่า เอฟ ซี เสมอนาโกย่าแกรมปัส สองสอง ฟาเจียโนโอกายาม่าพ่ายเซเรโซโอซาก้า หนึ่งสอง คาวาซากิฟรอนตาเล่ชนะชิมิสุเอสเพาส์ ห้าสาม เอฟ ซี มาชิดาเซเวีย เสมออาวิสปาฟูกุโอกะ ศูนย์ศูนย์ กัมบะโอซาก้าพ่ายคาชิวะเรโซ ศูนย์ห้า โตเกียวเวอร์ดี้ชนะอัลบิเรตนิงาตะ หนึ่งศูนย์ โชนันเบมาเร่เสมอเกียวโตซังกะ หนึ่งหนึ่ง ซานเฟรชเช่ฮิโรชิมาเสมอ เอฟ ซี โตเกียว ศูนย์ศูนย์ วิสเซลโกเบเสมอคาชิมะอันทูเลอร์ ศูนย์ศูนย์ สรุปตารางคะแนนฟุตบอลเจลีกประเทศญี่ปุ่น นัดที่ สามสิบสี่ จ่าฝูงเป็นของคาชิมะอันเลอร์มี หกสิบหก คะแนน ที่สองเป็นคาชิวะเรโซมี หกสิบสาม คะแนน ที่สามเป็นเกียวโตซังกะมี หกสิบเอ็ด คะแนน และที่สี่เป็นวิสเซลโกเบมี หกสิบเอ็ด คะแนน โปรแกรมฟุตบอลเจลีกประเทศญี่ปุ่น ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ สามสิบห้า วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเที่ยงตรง อุราวะเรดไดมอนด์พบมาชิดาซิเวีย เกียวโตซังกะพบคาชิมะอันทูเลอร์ ชิมิสุเอสเพาส์พบโตเกียวเวอร์ดี้ นาโกย่าแกรมปัสพบกัมบะโอซาก้า โยโกฮาม่ามารินอสพบซานเฟรชเซ่ฮิโรชิมา คาชิมะเรโซพบโยโกฮาม่าเอฟซี เอฟซีโตเกียวพบฟาเจียโนโอกายาม่า บ่ายโมง เซเรโซโอซาก้าพบคาวาซากิฟรอนตาเล่ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมบ่ายสอง อัลบิเร็กซ์นิงาตะพบวิสเซลโกเบ บ่ายสองสี่สิบนาที อวิสปาฟูกุโอกะพบโชนันเบมาเร่ ขอบพระคุณที่รับชม และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ